สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะสถานการณ์นะคะวีซ่านักเรียนออสเตรเลียให้กับน้องๆหลายๆคนได้ฟังกันนะคะค่ะสำหรับอัปเดตในวันนี้นะคะก็ไม่ต่างอะไรไปมากนะคะสำหรับปี 2023 กำลังจะจบไปกำลังจะสิ้นปีไปการอัปเดตในวันนี้นะคะเอาเป็นว่าน้องๆนะคะหลายๆคนหรือว่าน้องๆที่ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ทราบว่าวีซ่านักเรียนเนี้ยของออสเตรเลียเนี้ยเป็นประเภทวีซ่าอะไรนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่นะคะวันนี้คลิปนี้พี่ก็จะมาเล่าให้กับน้องๆได้ฟังกันนะคะว่าวีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี้ยคืออะไรนะคะแล้วมันมีเงื่อนไขอย่างไรอะไรบ้างค่ะวิวในวันนี้นะคะ background ในวันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในช่วง Holiday นะคะแล้วก็อยู่ในช่วง School Holiday ก็จะเห็นว่าคลิปนี้นะคะพี่ทำอยู่ในรถบ้านหรือว่าในคาราวานนะคะเราก็ออกมาจากในเมืองนะคะเราก็มาพักอยู่ที่นอกเมืองนะคะไม่ห่างไกลจากเมลเบิร์นเท่าไหร่นะคะก็ขับรถประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราก็มาทำความรู้จักกับวีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี่ยให้มากขึ้นนะคะทำความเข้าใจกันให้มากเราจะได้รู้ว่าวีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะวีซ่านักเรียนออสเตรเลียนะคะเป็นวีซ่าอยู่ subclass 500 นะเป็นประเภทวีซ่าชั่วคราวนะคะที่ออกให้สำหรับคนที่ขอวีซ่าหรือว่าผู้ขอวีซ่านักเรียนได้ต่อเนื่องถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะคะซึ่งคอร์สที่เราจะลงเรียนนี้นะคะทาง Immigration เขาก็จะออกให้นะคะสำหรับวีซ่านักเรียนนะคะหรือว่าระยะเวลาของวีซ่าก็ขึ้นอยู่กับ Immigration นะคะแล้วก็คอร์สที่เราลงเรียนค่ะวีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี่ยนะก็สามารถที่ทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียหลังจากที่น้องๆนะคะมาด้วยวีซ่านักเรียนนะคะที่สามารถที่จะทำงานได้ก็คือมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเนี้ยก็สามารถทำงานได้ก็คือวีซ่านักเรียนนี้นะคะมันก็จะมีหลายประเภทออกไปนะคะสำหรับส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เราพูดถึงในตอนนี้ก็คือวีซ่านักเรียนที่น้องๆนักเรียนมาเรียนภาษานะคะที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะคะที่สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามหรือว่าผู้ปกครองติดตามนะคะสำหรับวีซ่านักเรียนของออสเตรเลียนะคะตามกฎหมายระบบกฎหมายของออสเตรเลียนี่สามารถทำงานได้ 48 ชั่วโมงต่อ 2 อาทิตย์อันนี้ก็คือสิทธิ์ของวีซ่านักเรียนค่ะสำหรับใครๆหลายคนนะคะกำลังคิดว่าจะไปประเทศไหนดีประเทศออสเตรเลียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่น้องๆสามารถทำงานได้นะอันนี้ก็เอาไปเป็นข้อพิจารณานะคะสำหรับใครที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนะคะว่าวีซ่านักเรียนนี้ เราสามารถที่จะเริ่มทำงานได้เมื่อไหร่นะคะ ค่ะสำหรับวีซ่านักเรียนนะคะที่ทางออสเตรเลียเขาออกให้นี่นะสำหรับน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่มาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย หรือว่ามาเรียนภาษาที่ออสเตรเลียนะก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราวีซ่าเราอนุมัติแล้ว เราจะไปออสเตรเลียก่อนที่คอร์สเราจะเริ่มเรียนได้ไหมคำตอบก็คือได้นะคะ ก็คือมาก่อนได้นะคะ มาดูบรรยากาศว่าไปโรงเรียนเราอยู่ตรงไหนต้องนั่งรถสายอะไรไปต้องไปยังไงนะคะ แล้วมีร้านอาหารใกล้ๆที่โรงเรียนหรือเปล่านะคะสำหรับพักเบรกร้านกาแฟนะคะ หรือว่าหอพักเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากหอพักหรือว่าที่พักเราไปโรงเรียนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ การที่เรามาก่อนที่คอร์สจะเปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ เป็นจังหวะดีๆ ที่เรามาสำรวจพื้นที่ที่เรามาสำรวจสิ่งแวดล้อม ที่เรามาสำรวจมาดูว่าโรงเรียนเราอยู่ตรงไหน ไกลจากที่เรียนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เรามาก่อนที่คอร์สเรียนนะคะสำหรับน้องหลายคนนะคะที่ต้องการทำงานหรือว่าอาจจะหางานพาร์ทไทม์ในระหว่างที่เรียนไปด้วยหรือจะทำงานไปด้วยนะคะ ก็สามารถทำได้โดยที่น้องๆจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อคอร์สเรียนของน้องเนี่ยเริ่มเรียนแล้วนะคะ จะไม่สามารถทำงานก่อนที่คอร์สจะเริ่มได้ ก็คือต้องให้คอร์สเราเนี่ยเปิดไปก่อนเรียนไปก่อนถึงจะสามารถทำงานได้นะ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบของวีซ่านักเรียนนะคะ มาถึงคนที่จะสปอนเซอร์เราหรือว่าคนที่จะขอสปอนเซอร์หรือว่าจะสปอนเซอร์ที่มาด้วยวีซ่านักเรียนนะคะสำหรับคนที่จะสปอนเซอร์เราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน มีความสัมพันธ์ใกล้กันมากที่มีความสัมพันธ์กันจริง ๆนะคะ ไม่จกตา parent ของเรา พ่อแม่ของเราบิดาของเราพี่ป้าน้าอาของเรา ก็สามารถที่จะสนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ในเรื่องของเอกสารการเงินนะคะ ให้เรามาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้ ในกรณีที่พ่อแม่ไม่สามารถสปอนเซอร์ได้อาจจะเป็นลุงป้าน้าอาก็ได้นะคะ พี่ก็ได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดลงไปอีกนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยใกล้ชิดกันแค่ไหน โดยที่ความใกล้ชิดเนี่ยมันก็จะไม่ห่างมากนะคะ และอีกอย่างก็คือนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนเราที่เป็นแฟนต่างชาติ หรือเป็นแฟนที่ออสเตรเลียเนี่ยก็สามารถที่จะสปอนเซอร์เราได้นะคะ มันก็เกิดได้หลายๆคนนะคะสำหรับน้องๆที่มาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้พบเจอรักนะคะ ได้พบเจอกับคนที่เป็น citizen Australian นะคะ หรือว่า PR แฟนเราก็สามารถที่จะสปอนเซอร์เราได้ในการที่ให้เราลงเรียนหรือว่าสปอนเซอร์ในเรื่องของเอกสารทางการเงิน Financial พวกนี้นะคะ Statement พวกนี้สามารถที่จะสปอนเซอร์ได้ โดยที่เขาก็ต้องมาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับแฟนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ อันนี้เขาก็จะมาตรวจดูเขาก็มาเช็คดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสถานะ relationship หรือว่ากำลังมีความสัมพันธ์กันกำลังคบกันอย่างนี้นะคะ ก็ ถือว่าได้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นเพื่อนสนิทเราเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์เราได้ไหมคำว่าเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าเพื่อนที่อยู่พักอยู่ด้วยกับเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสปอนเซอร์เราได้นะคะง่ายๆเลยนะคะ trick ของเราก็คือยืมตังค์เพื่อนมาทำ statement หรือว่าขอยืมตังค์เพื่อนก่อนนะคะ บอกว่าเฮ้ยฉันขอยืมตังค์ก่อนได้ไหมเราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเดี๋ยวเราจะทยอยโอนให้ทีหลัง อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โดยที่ขอยืมก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยคืนตังค์เพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราจะสามารถทำในเรื่องของ statement ได้นะคะ ในเรื่องของการสปอนเซอร์หรือว่าความใกล้ชิดความสนิทสนม relationship เนี่ยยิ่งใกล้ชิดเท่าไหร่ก็จะมีปัญหาน้อยไปเท่านั้นนะคะ ก็คือใกล้ชิดมากเนี่ยโอกาสที่จะไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็มีมากขึ้นนะคะวีซ่านักเรียนนะคะแล้วมีผู้ติดตามนะคะ ผู้ติดตามในที่นี้นะคะก็คือถ้าสมมติว่าใครมีครอบครัวนะคะที่คนใดคนหนึ่งมาเรียนก็คนที่เป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยสามารถที่จะติดตามวีซ่านักเรียนได้นะคะ หรือว่าลูกเนี่ยก็สามารถที่จะทำวีซ่าติดตามได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบ ส่วนในเรื่องของการยื่นวีซ่าหรือว่าการทำแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะทำเป็นรายบุคคลไปนะคะ ก็คือไม่สามารถว่าทำเป็นแบบราย Family ไปไม่ได้นะคะ ก็คือคนที่ขอวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียนหลักก็คือวีซ่านักเรียน แล้วก็ผู้ติดตามก็อีกจะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกที่ติดตามก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะแยกเป็นรายบุคคลไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ แหล่งที่มาของเงินทุนหรือว่าแหล่งที่มาของเงินที่จะสนับสนุนของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติของเราและญาติของเรานะคะสำหรับวีซ่านักเรียนในออสเตรเลียนะคะ ค่ะวีซ่านักเรียนนะคะ รายได้ของผู้ปกครองนะหรือว่าคู่สามีภรรยาจะต้องมีรายได้อย่างน้อย 72,592 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ นี่คืออย่างต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้นะคะของผู้ที่จะสปอนเซอร์เรานะคะ เขาก็จะดูในเรื่องของรายได้ต่อปีนะคะ ซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะ ทาง Immigration ก็จะได้มั่นใจว่ามีแหล่งเงินทุนนะคะที่สนับสนุนที่เพียงพอให้กับคนที่ขอวีซ่านักเรียน หรือว่าน้องๆที่ขอวีซ่านักเรียน อันนี้ก็จะเป็นที่มาของแหล่งเงินทุนสำหรับคนที่จะสนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์เราพ่อแม่หรือว่าญาติเรานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่วีซ่าของน้องๆที่มาด้วยวีซ่านักเรียนนี้จะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับคนที่อนุมัติหรือว่าคนที่พิจารณาเคสของเรานะคะ บางทีนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามากับเพื่อนๆเนี้ยบางทีเป็นเคสคล้ายๆกัน เงินทุนเหมือนกันหมดอะไรประมาณนี้คนนึงอาจจะผ่านอีกคนนึงอาจจะไม่ผ่านก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะพิจารณาวีซ่าเรานั้น จะอนุมัติวีซ่าของเราหรือเปล่า เขาก็จะดูเป็นเคสเคสไป นอกเหนือจากคนที่จะอนุมัติวีซ่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับเอกสารที่เราอัปโหลดหรือว่ายื่นให้กับทาง Immigration นะคะ ว่าเอกสารที่เราแนบไปนั้นนะถูกต้องไม่มีการปลอมแปลงเอกสาร หรือว่าเอกสาร document ไม่คลุมเครือ หรือว่าเอกสารนั้นชัดเจนนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีปัญหาในส่วนตรงนี้นะการพิจารณา document หรือว่าการร้องขอเอกสารเพิ่มเติมเนี้ยก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ ถัดมาเลยที่เขาเน้นๆจริง ๆนะคะ ในการอนุมัติในเรื่องของวีซ่านักเรียนก็คือจะเป็นในเรื่องของเอกสารทางการเงินนะ statement นะคะของเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมุ่งตรงไปที่ statement ของตัวนักเรียนคนคนนั้นนะคะว่ามีเอกสารมีเขาเรียกแหล่งเงินทุนที่ support หรือว่าสปอนเซอร์เราเนี่ยมากเพียงพอหรือไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะมุ่งเน้นไปที่แหล่งเงินทุนหรือว่า bank statement ของผู้สมัครนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็คือเพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวนะคะ เขาก็กลัวว่าน้องๆที่มาเรียนแล้วนะคะ จะไม่แบบมีเงินเพียงพอในการเรียนต่อหรือว่าการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของคอร์สที่เราโรงเรียนด้วยนะคะว่าคอร์สที่เราโรงเรียนเนี้ยมีความน่าเชื่อถือหรือว่าเขามั่นใจว่าโรงเรียนนี้มีจริงหรือเปล่า เหมือนไม่ใช่ว่าเป็นโรงเรียนผีหรือว่าเป็นสถาบันที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าเป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเอาจำนวนนักเรียนนะคะ หรือว่านักศึกษาที่เข้ามาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ หรือว่าเอเจนต์เถื่อนหรือว่าโรงเรียนเถื่อนนะคะ พวกนี้นะคะเขาก็จะพิจารณาตรงนี้นะการขอวีซ่านักเรียนสำหรับประเทศไทยแล้วนะคะ พูดถึงเครดิตของประเทศไทยก็ตกไปอยู่ในระดับที่ 3 ก็คือมันก็จะเป็นข้อจำกัดนะคะในเรื่องของการเลือกโรงเรียน เรื่องข้อจำกัดในเรื่องของคอร์สเรียนนะคะว่า matching กันหรือเปล่า เลือกโรงเรียนที่มีคุณภาพโรงเรียนที่อยู่ในระดับกลางๆ หรือพรีเมียมหรือเปล่า อันนี้ก็มีความสำคัญนะคะ ก็ต้องถามเอเจนซี่ดีๆนะคะ ในการเลือกโรงเรียนนะโดยที่มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ในการยื่นเอกสารวีซ่านักเรียนทิปในวันนี้สำหรับเคล็ดลับในวันนี้นะคะ พี่ก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการเตรียมตัวในการขอวีซ่านักเรียนในปีถัดไปนะคะ ก็คือปี 2024 ก็อยากจะให้น้องๆหารายละเอียดนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขหรือว่ากฎระเบียบของวีซ่านักเรียนสำหรับปลายปีนี้นะคะ ก็คือปลายปี 2023 ไปจนถึงต้นปี 2024 ก็คือปีใหม่เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ กับสำหรับวีซ่านักเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ เปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ ก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมดีๆนะคะ เปลี่ยนแปลงเนี้ยคือบางทีมันอาจจะยากมากขึ้นมันอาจจะง่ายมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าการเตรียมตัวของน้องๆหลาย ๆ คนนะคะค่ะโอเคค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ ก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับวีซ่านักเรียนนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆ ให้กับน้องๆหลาย ๆ คนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทางไหนดี จะเดินทางไปทางไหนดี จะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ อย่างน้อยคลิปในวันนี้ก็อาจจะเป็น อีกหนึ่งหนทางนะคะ ให้กับน้องๆหลายๆคนได้เป็นแนวทางในการยื่นขอวีซ่านักเรียนสำหรับประเทศออสเตรเลียค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พี่ก็คงขอจบลงแค่นี้นะคะ แล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็คือจะข้ามไปเป็นคลิปของปีใหม่ แล้วก็เราก็จะมาเอารายละเอียดให้มาเล่าให้กับน้องๆหลายๆคนนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ